วันเกิดขอบคุณมากนะครับวันเกิดปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขหน้ามึงตี วันเกิดอะไร
จะลองใช้งานแล้วไม่ได้หรอ
อะไรนะครับ น่ะ
จะลองใช้งานไม่ได้หรอ
พอกูจะอินกับบท
มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
พวกเองก็ทำให้กูตะเลิด น่ะมึงอย่างเงี้ยพวกเอง สวยอยู่นะได้แหละได้แหละต้องได้แล้วแหละ ได้แหละต้องได้แหละสวยอยู่นะ นี่แหละครับชุดที่เป็นฮาเดสว่ะนี่แหละ ก็ทำนองนี้ครับ ชุดนี้แหละ ทุกคน จำ ให้หน่อย1 3 4จำให้หน่อย ท่าที่1 3 4จำให้ด้วย เพราะกูจำไม่ได้ ช่วยเตือนด้วยนะ1 3 4โอเคทุกคนโอเคนะ
ว่าไง
แค่อยากมาคุยด้วยครับ
อ้อย
คือเราก็ไม่ได้อยากจะมาแก้ตัวหรือว่าอะไรทั้งสิ้นหรอก แต่แค่ว่าถ้าไม่คุยมันก็คงไม่รู้เรื่องอะ
อืม
จริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้หรอกแต่ว่าคุณก็รู้ใช่ไหมครับว่า ช่วงนี้มันอยู่ในเฟสที่ว่าเราต้อง ตีกับแก๊งอื่น
ก็บอกแล้วไงว่าเข้าใจไอ้ตรงไม่มาเจออะไม่เป็นอะไรเว้ยแต่ว่า
อืมใช่ครับ ใช่ คุณฟังผมก่อนได้ไหม
แป๊บนึง
ถ้าคุณบอกว่าคุณเข้าใจ
ได้ขออนุญาตปิดวอลแป๊บนึงนะ ไม่คือเราเข้าใจแต่เราอะแค่แบบว่าเราอะโทรไปเว้ย ที่แรกอะเราไม่ได้อะไรเลยพอเราโทรไปใช่ไหมนานๆทีเราจะโทรไปก็รู้อยู่ เราก็แค่แบบอยากให้สนใจเฉยๆเว้ยว่าเนี่ยเออ
ฮาเดสครับ
เราโทรไปนะแค่นั้นเอง
ฟังนะ ผมไม่อยากคุยโทรศัพท์กับคุณเลย
เอา
คุณรู้ปะ
เอา
ผม ไม่อยากคุย โทรศัพท์กับคุณ เพราะว่า ผมอยากมาเจอหน้าคุณมากกว่า ทุกครั้งที่ผมมีเวลาผมก็จะมาหาคุณถึงแม้ว่าจะเจอบ้างหรือไม่เจอบ้าง ก็ตามเถอะ แต่อย่างน้อยๆก็ได้มาหานะ แต่ ถามว่าผิดไหมโอเคครับผมอาจจะผิดครับที่ว่าไม่มีเวลาให้คุณ เพราะว่าด้วยเรื่องต่างๆนานาอันนี้ ต้องขอโทษจริงๆครับ ส่วนเรื่องที่ว่าคุณโทรมาอ้อน เมื่อตอนนั้น คือด้วยว่า ช่วงนั้นมันก็กำลังคุยเรื่องสำคัญอยู่อะ อาจจะทำให้ว่าอาจจะเมินคุณบ้างอะไรคุณบ้างอันนี้ผมรู้สึกผิดจริงๆแต่อยากให้รู้ไว้นะว่า ทุกครั้ง ที่คุณโทรมา ผมไม่ดีใจเลย พอคุณรู้ละ <coughs> พอคุณรู้ปะ ทุกครั้งที่คุณโทรมามันมีแค่จะบิน เท่านั้น หรือไม่ก็แค่พิมพ์ข้อความฝากมา ผมถึงอยากมาเจอหน้าคุณมากกว่า เพราะอย่างน้อยๆผมก็เห็นคุณอยู่ในสายตาผมตลอดเวลา ถามว่าคุณเป็นสำคัญไหมผมบอกเลยครับว่า คุณน่ะสำคัญที่สุดสำหรับผมละ แล้วผมก็ไม่ได้ปากหวานที่จะเที่ยวพูดแบบนี้กับทุกคนด้วย อยากให้คุณได้เชื่อไว้ แล้วนี่ ผมก็คิดว่า เราก็ อยากจะปรับความเข้าใจให้ได้แบบว่ามากกว่านี้ ซึ่งผมแน่นอนครับว่าผมรู้อยู่แล้วครับว่าคุณนิสัยเป็นแบบไหน นิสัยยังไง ชอบไม่ชอบผมรู้หมด มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันครับ ที่ผม ก็ไม่ชอบแต่ว่า พอผมรู้ว่านั่นคือนิสัยของคุณ ผมเลยเลือกที่จะไม่พูด แต่ก็อยากจะค่อยๆปรับ เข้าหาคุณ ให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ คุณรู้ไหมครับว่า ทุกวันเนี้ย ผมอยากมาหาคุณอยากมาอยู่กับคุณมากแค่ไหน แต่คือด้วยความที่ว่า มัน ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เพราะว่าหนึ่ง ผมก็ต้องฟาร์มหาเงิน เพื่อส่งแก๊ง จ่ายวันละ10,000ผมหาได้2 วัน 50,000ถามว่าพอไหม มันก็พอครับแต่ว่ามีเหลือเก็บบ้างนิดหน่อยๆ ก็ว่าจะซื้อของมาทำอาวุธแต่นี่เพิ่งได้ข่าวว่า เฮียเขาอาจจะเก็บพรุ่งนี้คนละ100,000ซึ่งนั่นน่ะคือเงินทั้งหมดที่ผมเก็บมาละ ซึ่ง ไอ้เรื่องไม่มีเวลาอันนี้ ขอโทษจริงๆครับ ผมอยากมาหาคุณใจจะขาด แต่ แก๊งก็สำคัญครับ ผม เลยเลือกที่จะ ให้ความสำคัญของคนในครอบครัว มาเป็นอันดับหนึ่ง ถามว่าคุณสำคัญไหมคุณก็สำคัญครับ แต่เรื่องส่วนรวมผมต้องมาก่อนจริง ผมคงให้พี่ๆเขาเหนื่อย กับพวกพี่ๆเขาไม่ได้อะ ในเมื่อผมก็มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวเขาแล้วอะ ในเมื่อเขาเหนื่อยผมก็ต้องเหนื่อยอะ หรืออาจจะเหนื่อยมากกว่า2 เท่าก็ได้
อืม
จริงๆ ผมก็ขอบคุณนะครับ ที่คุณเริ่มเปิดใจให้ผมอะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า ถ้ากูเอาพ็อปออกมาก่อนอะ
ยังไง
มันจะเป็นไรปะวะ คุณรู้ไหมว่า เราคุยกันได้ อาทิตย์กว่าแล้ว
อ่ะฮะ ใช่เหรอ
อือฮึ ฮาเลยครับ
ไปก่อน ไปทำไม่ได้
มันจะได้ไหมวะ มันอาจจะ ไวไปหรือว่าช้าไป อันนี้ผมไม่รู้หรอกนะครับ หนึ่งอะไรวะ134เหรอ ได้ยินไหม
อือฮึ
อืม แต่ ชี้อะไร หึ
อะไรทำอะไรอ่ะ
คุณจะชี้อะไรครับ เก็บมือลง มันอาจจะเร็วไปนะครับแต่ ผมขอโอกาสได้ไหม คบกับผมนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดแต่ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะมีเวลาให้คุณมากกว่านี้แล้วก็ จะเป็น ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ อยู่ข้างคุณตลอด แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนนี้จะทำได้ครับ กระเป๋าเลขอะไรอ๋อ หึ กระเป๋าเลข เธอ
ฮะ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
297
อะไรนะ
297
เลขอะไรวะ เลขอะไรอ่ะ เลขอะไรอ่ะ มันพูดเปล่าจังอะ ใครได้ยินปะ397เหรอ เลขอะไรวะ คบกับผมนะ มีความสุขมากๆครับ Happy Birthday ครับหน้ามึงดี แม่ง Happy Birthday อ่ะ
มั่นใจแล้วเหรอ เร็ว
หืม
เฮ้ยยูตั้ง ยูมั่นใจแล้วเหรอ คือเรา เพิ่งคุยกันได้แป๊บเดียวเองนะ ยูคิดว่าแบบนรกขุมเนี้ยมันเหมาะสมกับยูแล้วเหรอ
ผม ผม ออินให้คุณหมดแล้วครับ ที่เหลือคุณจะรับมันไว้ หรือคุณจะทิ้งมันไปก็แล้วแต่คุณเลยครับ
เราไม่มาทำที่บ้าน
อืม
ไอ้วันนี้เขาคบกันแล้วใช่ไหม
ก็ เริ่มนับตั้งแต่ วันที่ พี่โทนี่กับน้าเรียกให้ผมไหมครับ ตอนนั้นคือเริ่มคุยแบบจริงๆจังๆ
เอาจริงอ่ะ
อืม
มีแบบ มีแบบ ทดลองใช้งานก่อนไหมอ่ะแบบ ทดลองใช้งานอะมีปะ
ความรู้สึกคนไม่สิ่งของ
โอเค
ยืนดีๆวันเกิดขอบคุณมากนะครับวันเกิดปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขหน้ามึงดี วันเกิดอะไร
ทดลองใช้งานก็ไม่ได้หรอ
อะไรนะครับ น่ะ
ทดลองใช้งานไม่ได้หรอ
พอกูจะอินกับบท
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พวกเองก็ทำให้กูตะเลิด น่ะมึงอย่างเงี้ยพวกเองมึงพวกมึงอย่างเงี้ยเอง พอกูกำลังอินมึงก็ทำให้กูขำอ่ะ เนี่ยพอกูไม่อินมึงก็บอกพี่แม่งไม่อินเลยว่ะ
มีแบบพวกช็อปทุกวันเลยนะมีไหม อ๋อ เนาะ
เธอพูดดังๆหน่อยได้ไหมอะ
บอกว่ามี มีโปรโมชั่นอะไรไหมแบบ pork chop ทุกวันหรือแบบ
ไม่มีครับ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรเลยใช่
ไม่มีนะ ไม่มีโปรโมชั่นด้วยอะ
มีแค่ ตัวกับหัวใจอะ ที่พร้อมจะอยู่กับคุณตลอดเวลา
อืม คู่มือมีคู่มือทดลองใช้งานก็ไม่มีด้วย
อันนั้นก็ต้องลองศึกษาเองนะ
ไม่มีมุกให้ด้วย
ยืนดีๆ ไอ้เต้า
ฮะ
ติดตลกตลอด ซีเรียสนะเนี่ย
ฮะอยากกินซีเรียล
ถ้ากูควักปากฉลามมาแทงจะเป็นไงวะเนี่ย มันจะฮาไหม
มีนมไหมยังซื้อนมมากินกับซีเรียลอร่อยนะ
เธอก็มีอยู่แล้วนี่นมอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
คำตอบคืออะไรครับ
อืม
หืม
อืม
อะไรนะ
ลองดูก็ได้ แต่ว่า มันไวอ่ะ
ผมรอคำตอบอยู่นะ
งา งา
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวกูจะไล่แบนทีละคนเลยนะไอ้พวกสวัสดีปีใหม่เนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวจะให้แอดมินไล่แบนเลยนะ
ฉันไปอยู่ในห้องที่ถูกล็อกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองอย่างนี้ฉันคงไม่ชอบ
แม่ง
Hey มีใครได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ได้ก็เข้ามาใน my world พามาชาจากที่มาก่อน bro เพลงมาสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานขอบคุณเธอนะที่รอ I say อยากให้เธออยู่คืนนี้ I pray จะกอดเธอทั้งคืนนี้ก็แค่ถูกที่ฉันยอมเปิดใจไม่ใช่วันเดียวแต่ตลอดไปโอเคขอโทษบางครั้งไม่ดีอยากให้มีเธออยู่ในโลก I need อยากให้มีเธออยู่ทุกเช้าวันใหม่อยากให้มีเธออยู่ตลอดไปแต่ฉันก็ไม่ได้พิเศษอยากให้เป็นยังไง I'm trying to be the best I know I'm not perfect แต่ฉันนั้นชัดเจนแน่นอนนี่ก็บูเลยเฮ้ยเธอบอกอยากฟังเพลงไลฟ์โอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอจะรู้ไรไหมเธอ yeah Oh no baby ฉันก็มีงานอยากให้เธอได้เข้าใจอารมณ์ไม่ดีเธอเป็นอะไรก็บอกให้ฉันได้เข้าใจ I don't know what I feel why มาทำให้ฉันไม่ปกติโลกมันเปลี่ยนตั้งแต่ได้คบกันนี่ yeah ที่ถูกโลกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองและฉันคงไม่ชอบ hey นี่เคยได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ได้ก็เข้ามาใน my world
ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันเกิดปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่นทุกประการนะครับอายุวรรณะสุขภาระนะไอ้พวกเด็กเปรต
พามาแชร์จากที่มาก่อน bro เกมมันสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานขอบคุณเธอนานที่รอ Say อยากให้เธออยู่แค่นี้ไงเบรจะก็เธอทั้งคืนนี้ก็คือถูกที่ฉันยอมเปิดใจไม่ใช่วันเดียวแต่ตลอดไปโอเคขอโทษบางครั้งไม่ดีอยากให้มีเธออยู่นั่นละ
แม่ง ปั่นกูจัง ไอ้พวกเวน
all I need อยากให้มีเธออยู่ทุกเช้าวันใหม่อยากให้มีเธออยู่ตลอดไป
อ่ะตอบละ
หืมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ตอบแล้ว
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยแรปอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเหรอ อ๋อว่าแล้วมีใส่เขา
อยากฟังคำพูดจากปากคนคนเดียวนี้มากกว่า
ว้าโอเค โอเคโอเค โอเคนะ
โอเคอะไรอ่ะ
โอเคเขาแปลว่าตกลง
โอเค
ตกลง ตกลง ตกลง
ตกลงอะไรล่ะครับ
ตกลงไงไม่ได้ตกขึ้น
ตกลงอะไรหรอ หึ
ตกลงไง
ตกลงอะไรหรอ
ตกลงที่ไม่ได้แปลว่าตกขึ้นตกลงที่แปลว่าตกลงแต่ไม่ได้แปลว่าตกขึ้น
หึ หึ
ฟู
รอคำตอบอยู่นะ
เอ้า ก็ตกลงที่แปลว่าตกลงไม่ได้แปลว่าตกขึ้นไง
อืม อือฮึ แล้วมันตกลงอะไรหรอ
ว่าก็ตกลงไง
ตกลงอะไรล่ะครับ
ตกลงไง
ตกลงว่า
ตกลงที่แปลว่าตกลงไม่ได้แปลว่าตกขึ้น
จะไม่ตอบจริงเหรอ
ยาฮู
คำนั้นน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ แล้ว โอเคตกลงครบครับ
ก็แค่นั้นนะ หันหน้ามานี่สิ
ใช่เหรอใช่8 วันเหรอ โกหกปะนี่ ยิ่งรู้ว่าความจำปอชอแบบ มั่วไม่ได้นะ อะไรอะ ให้กอดเดือนละครั้ง เดือนนี้หมดสิทธิ์แล้วนะ แล้วมาได้ไงทำไมไม่ไปทำงานทำไมไม่โทรบอกโทรมาก็ได้มั้ง
ถ้าโทรมาเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหมอะ
ไปทำงานได้แล้ว
ขอเขามาอยู่1 ชั่วโมง
ไม่ได้มีงานคนเดียวนะเราอะเอาจริงๆฮะ
อืม
งานบานเลยอยู่ข้างล่าง
อือฮึ
ไปทำงานจะไปทำงานแล้วก็โทรมาก็ได้
แล้วโทรมา มาแถวนี้เขารับไหมอะ
เออว่ะ ข้อความก็มี
แล้วอ่านไหมอะ
อ่านแต่ไม่ตอบ
ตอบ ไหมล่ะ
ไม่ตอบ ไปทำงานไป
ต่อไปนี้อย่าให้เห็นนะว่าอยู่กับหนู
สัญญาว่าจะไม่ให้เห็น
ไล่แทงแน่ พูดไปเลย
สัญญาว่าจะไม่ให้
เดี๋ยวก็รู้
ขอกว่า ไปทำงาน แล้วพาขึ้นมาทำไมเนี่ยไม่ถูกกับบันได
ทำไมอะ
เดี๋ยวก็รู้
เรียบร้อย เอ้ย ปวดหัวเลย ทำไมกูมีแฟนบื้ออย่างนี้วะ เอ้าเชี่ย
<coughs> อันนี้พี่แบ๊กเหรอ
ใช่ครับ
ไปโรงพยาบาลเปล่าพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมีรถมา
โอเค
โอเคครับ